สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Verse Pro วันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรีวิวที่หลายคนรอคอย นั่นคือรีวิวเจาะลึก 2026 BMW Motorhome รถบ้านสุดหรูที่ผสม DNA แบรนด์พรีเมียมจากเยอรมนีเข้ากับไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยวแบบโมเดิร์น บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในมอเตอร์โฮมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 ทั้งดีไซน์ที่ล้ำภายในที่หรูหราและเทคโนโลยีระดับ BMW วันนี้เราจะพาไปดูกันแบบละเอียดครบทุกจุด ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาประเมินในไทยแบบเข้าใจง่าย ฟังให้จบนะครับเพราะคันนี้อาจเป็นรถบ้านในฝันของคุณเลยก็ได้ เริ่มจากการเจอกันครั้งแรกกับภายนอกของ 2026 BMW Motorhome สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือ ความเป็น BMW เต็มร้อย ถึงแม้ตัวรถจะใหญ่ระดับมอเตอร์โฮมแต่เส้นสายยังคงเอกลักษณ์แบบเดียวกับซีรีส์ X ของ BMW ผสมกับมินิแวนขนาดใหญ่กระจังหน้า kidney grille แบบใหม่ที่ถูกปรับให้เข้ากับรถบ้านโดยเฉพาะ มีไฟหน้าแบบ matrix LED ที่ให้ความสว่างสูง และมีลายไฟแบบ iconic glow ทำให้ดูเด่นมากตอนกลางคืน ตัวถังด้านข้างถูกออกแบบให้ดูเรียวยาวแต่ทรงพลัง ใช้เส้นสายแบบเดียวกับ BMW Touring Series เพิ่มล้อขนาดใหญ่ 20-22 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย พร้อมยางสมรรถนะสูงที่รองรับการเดินทางไกล ทั้งยังมีประตูห้องโดยสารแบบสไลด์อัตโนมัติทำให้ขึ้นลงสะดวก ด้านหลังของมอเตอร์โฮมรุ่นนี้ก็ยังคงให้ลายไฟท้ายสไตล์ BMW แบบยาวเฉียบคมและมีสปอยเลอร์ขนาดเล็กบนหลังคา รวมถึงกล้องรอบทิศทาง 360 องศาที่ล้อมรอบตัวรถทั้งหมดเพื่อช่วยให้ขับรถบ้านที่ยาวขนาดนี้ได้ง่ายยกว่าที่คิด จุดเด่นคือหลังคาถูกติดตั้งโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูงเพื่อสำรองพลังงานส่วนของห้องโดยสารทำให้สามารถใช้งานไฟฟ้าภายในตอนจอดได้อย่างยาวนาน โดยรวมภายนอกของ 2026 BMW Motorhome ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมองรถบ้านที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์หรู มากกว่าผู้ผลิตมอเตอร์โฮมทั่วไปทุกองค์ประกอบบอกเลยว่า พรีเมียมแบบ BMW เต็มๆ เข้าสู่ภายในซึ่งเป็นหัวใจหลักขององค์การเป็นมอเตอร์โฮมคันนี้บอกเลยว่าเข้ามาครั้งแรกจะได้อารมณ์เหมือนเดินเข้าไปในห้องพักโรงแรม 5 ดาวสไตล์ยุโรปเลยครับ ด้านในจะแบ่งเป็นหลายพื้นที่คือพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ครัวพื้นที่นอน และห้องน้ำครบชุดทั้งหมดนี้ออกแบบด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้คุณภาพสูงไม้แท้เคลือบด้านไฟ ambient light รอบห้องที่ปรับได้มากกว่า 15 สี พื้นที่นั่งเล่นมีโซฟาขนาดใหญ่ที่แปลงเป็นเตียงได้ พร้อมโต๊ะรับประทานอาหารที่ซ่อนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย หน้าต่างบานใหญ่ทั้งสองด้านทำให้มองวิวได้แบบพาโนรามา และมีม่านไฟฟ้าที่เลื่อนเปิดปิดได้ด้วยระบบสัมผัส มาถึงส่วนของครัว BMW จัดเต็มสุดๆ ทั้งเตาไฟฟ้า 2 หัวไมโครเวฟตู้เย็นช่องแช่แข็งซิงค์ล้างจาน และตู้เก็บของแบบ soft close ทั้งหมดนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ภายในรถและโซลาร์เซลล์บนหลังคา รวมถึงมีระบบฟอกอากาศภายในระดับเดียวกับในรถ BMW Series 7 ห้องน้ำด้านหลังมีทั้งโถสุขภัณฑ์ ห้องอาบน้ำแบบแยกและเครื่องทำน้ำอุ่นตกแต่งด้วยผนังหินเทียมโทนพรีเมียม ซึ่งถือว่าหรูมากสำหรับมอเตอร์โฮมขนาดนี้ ส่วนของห้องคนขับซึ่งเป็นจุดที่ BMW โดดเด่นที่สุดมีพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบเดียวกับ BMW EV Generation ล่าสุดหน้าจอคู่โค้ง Curved Display แบบ 14 นิ้วบวก 12 นิ้วระบบ iDrive 9 รองรับแผนที่ 3D และควบคุมผ่าน Gesture ได้ เบาะคู่หน้าเป็นแบบ captain seat ที่หมุนกลับหลังได้ทำให้สามารถใช้เป็นที่นั่งร่วมกับโซนรับแขกได้ และทุกเบาะเป็นระบบอุ่นเย็นเต็มรูปแบบ โดยรวมแล้วภายในของ BMW Motorhome 2026 คือ ที่สุด ในระดับรถบ้านหรูประณีตสบายและเทคโนโลยีสูงแบบที่หาตัวจับยาก ต่อมาเป็นสมรรถนะซึ่งหลายคนสงสัยว่ามอเตอร์โฮมที่ใหญ่ขนาดนี้จะขับดีไหม แต่เพราะเป็น BMW คำตอบคือ ขับดีเกินคาดครับ รุ่นนี้มี 2 ระบบให้เลือก ดีเซลเทอร์โบแบบ High Torque ไฟฟ้าล้วน EV แพลตฟอร์มเดียวกับ BMW X ในรุ่นดีเซลจะมาแบบ 3.0 ลิตร 6 สูบเทอร์โบคู่ให้แรงบิดสูงมากช่วยให้ลากน้ำหนักและขึ้นเขาได้สบาย ส่วนรุ่นไฟฟ้าจะใช้มอเตอร์คู่ 450-500 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเกิน 700 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 ไม่ได้เน้นแต่บอกเลยว่าพลังเหลือเฟือสำหรับมอเตอร์โฮม ช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension 4 มุมสามารถปรับระดับความสูงได้ช่วยให้การเข้าโค้งดีมากเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ และยังช่วยเพิ่มความนุ่มเวลาเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้ง ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ กล้องรอบคัน AI ระบบช่วยเบรกและหลบหลีก ระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติสำหรับมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ สรุปง่ายๆ คือมอเตอร์โฮมคันนี้ขับลื่นและมั่นใจแบบรถ BMW X Series แต่ขนาดใหญ่ขึ้นเหมาะทั้งเดินทางไกลและใช้งานจริงบนถนนไทย สุดท้ายคือราคาซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนรอฟัง BMW Motorhome ไม่ใช่รถราคาถูกแน่นอนแต่เทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าเข้าใจได้ ราคาต่างประเทศเริ่มต้นอยู่ประมาณ 180,000 ดอลลาร์ เครื่องหมายดอลลาร์ 260,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6.5 ถึง 9.2 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าไทย ถ้านำเข้าไทยราคาจะขยับขึ้นไปอยู่ราว 12-18 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นเครื่องยนต์และอุปกรณ์ภายใน แต่สำหรับใครที่ต้องการมอเตอร์โฮมหรูระดับโรงแรม 5 ดาว และต้องการยานยนต์ที่ขับดีจริง ไม่เทอะทะและมีเทคโนโลยีครบแบบรถยุโรป BMW Motorhome 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่หรูที่สุดในตลาดตอนนี้ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากสรุปสั้นๆว่า 2026 BMW Motorhome คันนี้คือที่สุดของมอเตอร์โฮมที่ผสมความสะดวกสบายความหรูและความเป็น BMW ในทุกจุดไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่ดุดัน ทันสมัยภายในที่เรียบหรูเทคโนโลยีแน่นและสมรรถนะที่เหนือกว่ารถบ้านทั่วไปหลายระดับ ถ้าคุณคือสายเดินทางที่อยากมีบ้านเคลื่อนที่ในสไตล์พรีเมียมที่สุด คันนี้ตอบโจทย์แบบไม่มีข้อสงสัยครับ ถ้าคุณอยากให้ผมทำสคริปต์แบบสั้นลงสำหรับ Short หรืออยากได้เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือเพิ่มข้อมูลเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่น บอกได้เลยครับผมทำให้ได้ทันทีครับ